ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร ผ่านถูกใจไม่ร้างลา นำคำลือเลือไปทั่วทั้งเมืองนานมาชมว่าวิไล งามตาดังเทพธิดาองค์หนึ่ง มาเห็นเต็มตาพลอยพารำพึงติดตรึงชั่วไหนคะนึง อาจิน เห็นเพียงนิดเดียวให้ทราบเสียววิญญาได้ชมชมนาดังหยาดฟ้ามาดินโสภาท่าทางดูช่างสำอางงามสิ้น คำที่ยินช่างน้อยไป หรือว่าชาติก่อนนางได้รับพรของใครคงสร้างผลบุญ
ในการตอบคำถามนะคะ ซึ่งคณะกรรมการก็จะให้การ
นางฟ้า องค์ใด แปลงกาย
เพราะอะไรถึงอยากเป็นนางแบบ
มันได้แต่งชุดสวย
จากแต่ง ขอให้ใครนะมีความสุขให้หนูให้ครอบครัวให้บุคคลรอบข้างหรือ
เต็มใจมา
เต็มใจมารู้สึก
ต้นกล้วยและดอกบัวค่ะ
ต้นกล้วยและดอกบัว เหตุผล เพราะอะไรคะ
เพราะว่าไปลอยกระทงเป็นครอบครัวมัน ได้บรรยากาศเก็บมา แล้วก็
ตั้งใจฟังนะคะ ใน คำถามนะคะนางนพมาศตัวแทนป .6/3 เลือกได้ก็คือหมายเลข10คำถามมีอยู่ว่า
เพราะว่าแม่เป็นคนเลี้ยงค่ะ
นอกจากแม่มีคนอื่นที่เลี้ยงได้อีกไหมคะ
ตากับยาย
ก็แสดง
ชวนเพื่อนหาวิธีทางอื่นค่ะ
ชวนเพื่อนหาวิธีทางอื่น
ทวนคำถามอีกรอบเนาะ หายใจลึกๆที่จัดขึ้นในปีการศึกษา นักเรียน
ครูประจำชั้นคือคุณครูจารุวรรณ วาโสภาค่ะ หนูชอบกิจกรรมกีฬาสีมากที่สุดค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆของพวกหนูมีความสุข ทุกคนมีความสุข ทุกคนชอบกิจกรรมนี้ ชอบกีฬา ชอบทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญกิจกรรมนี้สามารถ หลีกเลี่ยงยาเสพติดได้ค่ะ และไม่ทำให้น้องๆซึมเศร้าไม่ทำให้น้องๆป่วยจิตป่วยใจอะค่ะ
ด้วยการแสดงขอบคุณคุณ ครูจารุวรรณลาโสภาค่ะ คุณครูจารุวรรณมาถ่ายรูปถึงหน้าเวทีเลยนะคะ สำหรับ